รถซิ่งไม่ใช่ของเล่น ถ้าเล่นต้องจริงจัง แคปชั่นที่ผมลงเนี่ย มันแสดงความเป็นตัวตนของผมเอง สวัสดีครับ ผมวุฒิ นิ่มพาณิชย์ ตอนนี้รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมแข่ง Endless Team Thailand หรือว่าชื่อในวงการที่รู้จักผมกันก็คือวุฒิ Endless ผมอยู่ในวงการนี้มาน่าจะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับการรถซิ่งเนี่ยเริ่มตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจริงๆแล้วผมเกิดในอู่ซ่อมรถ เพราะว่าธุรกิจที่บ้านเนี่ยเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ ก็คลุกคลีแล้วก็ผูกพันกับรถยนต์มาค่อนข้างนาน หน้าที่ที่ผมรับผิดชอบเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมแข่ง Endless Team Thailand ภาพรวมๆของผมก็คือว่าผมมีหน้าที่ดูว่าในหนึ่งปีเนี่ยมีรายการแข่งอะไรบ้าง นะครับรถแข่งเรามีอยู่กี่คัน ลงรุ่นอะไรได้บ้าง แล้วในการแข่งขันแต่ละครั้งคือแต่ละสนามที่ไปเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างเช่นทีม service นะครับเตรียมพริตตี้ ตัวนักแข่งตัวรถแข่ง ตรงส่วนไหนมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ภาพรวมของการของค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้น ผมจะต้องเป็นคนแก้ไขก่อนเป็นคนแรก สำหรับคนที่จะเข้ามาเล่นรถซิ่งเนี่ยผมว่าอย่างแรกเนี่ย ผมอยากจะให้ศึกษาก่อน นะครับว่ารถของเราเนี่ยคือรถอะไร มันใส่อะไรได้บ้าง แล้วของที่เราใส่เนี่ยคือหลายๆครั้งของซิ่งเนี่ยมันไม่ใช่ส่งผลดีซะทั้งหมดมันมีเรื่องความสวยงามเข้ามาด้วย อาชีพที่ผมทำอยู่อีกอาชีพหนึ่งก็เป็นสถาปนิกภายใน หรือ คนทั่วไปก็จะรู้จักกันในชื่อออกแบบตกแต่งภายในสมัยก่อนเนี่ยผมต้องย้อนไปนิดนึงว่าผมอยู่เป็นอาจารย์ที่คณะสถาปัตย์ แล้วก็สอนเกี่ยวกับวิชาชีพทางด้านออกแบบ สอนอยู่ประมาณเจ็ดปีพอปีที่แปดก็ขึ้นมาเป็นผู้บริหารดูแลเรื่องงานออกแบบของมหาวิทยาลัยเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย ได้ขยายวิทยาเขต ผมก็เลยทำหน้าที่ลงไปดูแลตรงนั้น อาชีพอาจารย์กับรถซิ่งกับรถแข่งเนี่ยจริงๆมันไปด้วยกันไม่ได้ มันดูขัดแย้งกัน อาจารย์ควรจะต้องอยู่ในทำนองคองธรรมควรจะต้องเรียบร้อย นะครับ ไม่ควรจะมาข้องเกี่ยวกับอะไรพวกแบบนี้ แต่ผมพยายามทำให้เห็นว่าการทำรถซิ่งเนี่ยมันคือการตกแต่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารักที่เราชอบ นะครับ แล้วในสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นอาชีพด้วย ผมเรียนศิลปะ ผมอาจจะมีการแมทบางอย่างเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องความงาม เพราะว่าความชอบของคนแต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมเองผมจะมีทฤษฎี จากที่ผมเรียนมานะครับ เรื่องการแมทสี การทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการตกแต่งรถยนต์ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะมีความสามารถพิเศษตรงนี้ มากกว่าคนอื่นหน่อย อาชีพสถาปนิกที่ผมเป็นเนี่ยมันมันช่วยสร้างไอเดียได้ในหลาย ๆ อย่าง เอ่อยกอย่างเช่น การตกแต่งพิษ การตกแต่งรถ ไม่ว่าจะเป็นรถผมเอง รถแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างที่จะมีไอเดียมากกว่าคนอื่นพอสมควรสำหรับบุคคลที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถซิ่งนะครับ สามารถติดตามผมเนี่ย ได้โดยตรงใน Facebook ของผมเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ วุฒิ Endless แล้วก็สิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมเป็นทุกๆอย่างทุกๆงานเนี่ยก็จะอยู่ใน Facebook นั้นทั้งหมดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ BoxzaRacing นะครับที่สละเวลามาถ่ายทำในวันนี้ แล้วก็ BoxzaRacing ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะติดตามผลงานของผมได้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ